สวัสดีค่ะ คลิปนี้มะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับต้นนี้นะคะ ฟิโลเดนดรอนสีทองไหม ไม่ใช่จ้า ต้นนี้ก็คือฟิโลเดนดรอนไทยซันไรส์นะคะ ไทยซันไลท์ต้นนี้นะ มะนาเนี่ยรับเพิ่งจะรับน้องมานะคะ โดยที่เพื่อนๆเห็นไหมไทยซันไลท์เนี่ยเขาจะมีความแบบว่าติดด่างเขียวมาที่ใบนะคะ เขาจะคล้ายกับฟิโลสีทองนะ แต่ว่าบางใบเนี่ยค่ะ เขาจะมีความติดด่างสีเขียวแบบนี้มาให้เราบ้าง แต่ว่าต้นนี้เนี่ยมะนารับมาราคาก็ไม่ถือว่าสูงมากนัก แล้วก็เดี๋ยวจะลองเลี้ยงเขาดูนะคะว่าเขาจะเอ่อมีความเป็นด่างมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวมะนาเนี่ยระหว่างที่ที่ปลูกเนี่ยเดี๋ยวมะนาจะแยกเลย เพราะว่าตรงส่วนนี้ค่ะเขามีรากอากาศ แล้วตรงเนี้ยเขาหลุดไปไปเป็นสีทองโดยที่เขาไม่มีความติดด่างเขียวมาให้สักเท่าไหร่ ก็เลยเดี๋ยวจะลองตัดตัดย้ายตรงส่วนนี้ไปลองดูนะคะ แล้วก็จะดูว่าใบที่เขาจะแตกออกมาใหม่จากจากต้นเนี้ยเขาจะมีความเป็นด่างเขียวแบบนี้แบบเสถียรให้เราหรือเปล่านะคะ ต้นนี้มะนารับมาได้สักประมาณสองสัปดาห์แล้ว แล้วก็ทิ้งเขาไว้ในสภาพนี้เลย เพราะว่าเรามัวแต่ไปทำอย่างอื่น แล้วก็ทิ้งเขาไว้โดยลืมเลยอะค่ะ วันนี้เพิ่งมาเห็นแล้วก็รู้สึกว่าต้องรีบทำอะไรกับเขาและดูดีดูความไม่ได้สนใจอะ รากก็เดินดี แล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่ขนส่งมาแบบไหนก็อยู่แบบนั้นเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะต้องมาทำอะไรเขาหน่อยแล้วล่ะค่ะ ปาเดี๋ยววันนี้เรามาช่วยกันปลูกต้นฟิโลเดนดรอนซันไลท์กันดีกว่านะจ๊ะ มาลงมือปลูกกันเลยนะจ๊ะ วันนี้มันอาจจะใช้กระถางที่มีอยู่แล้วนะคะ ใส่ตัวกาบมะพร้าวรองก้นไว้นะคะ วัสดุปลูกอันนี้ก็จะเป็นวัสดุปลูกที่มะนาวผสมไว้แล้วนะ มันเป็นของที่ได้ใช้ชำต้นโมจิโต้ฮอลแลนด์ไว้ก็เลยจะใช้อันนี้เลยนะคะ เป็นขุยมะพร้าวพีทมอสเพอร์ไลท์แล้วก็เวอร์มิคูไลท์นะคะ ที่มะนาวผสมเอาไว้แล้วนะ ก็แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ อาจจะใช้เป็นตัวกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวก็ได้นะ เพราะว่าดูจากที่เขาปลูกมาเขาใช้กาบมะพร้าวอย่างเดียวเลยนะคะ ก็ตามนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนของวัสดุปลูกอ่ะแล้วแต่ที่มีเลยนะ อาจจะไม่ได้มีครบเหมือนมะนาวไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่เรามีนะคะ อ่ะ ปลูก อย่างต้นพวกนี้เนี่ย ถ้าเป็นตรงส่วนยอดที่เขายังไม่ได้แบบว่าจะแข็งแรงมาก เดี๋ยวมะนาวก็จะต้องอบเขาหน่อยนะ แต่โดยปกติอ่ะก็จะไม่ค่อยชอบอบหรอก ปกติปลูกก็จะเอาวางไว้ที่แบบว่าร่มๆชื้นๆ ก็โอเคแล้ว เขาก็เติบโตได้ดีแล้ว ก็จะไม่ได้ค่อยเอาอบเท่าไหร่ แต่ถ้าต้นไหนที่ดูแล้วว่า เออ อบหน่อยเอาความชัวร์ให้เขาแบบว่ารากเดินดีแล้วเราก็ค่อยเขาเอาออกมา ก็ส่วนใหญ่อบของมะนาวก็จะอยู่ใน ในที่อบประมาณสักสองสัปดาห์มะนาวก็จะค่อยๆเอาเขาออกมาแล้วอะค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นส่วนยอดที่เขาที่เขาเป็นสีทองอะ ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเป็นมีลายเป็นไทยซันไลท์แบบนี้ให้เราหรือเปล่านะ แต่ว่าก็ลองดูนะคะ เพื่อนๆเป็นพยานนะ เขาคือต้นเดียวกัน ส่วนอีกอันนึงก็จะใช้กระถางอันนี้เหมือนกัน กระถางเดิมที่มีอยู่ แล้วก็จะใส่นี้ไปเลย อันนี้ไม่ใช่เชื้อรานะคะ อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่ ซึ่งมันติดมาตอนที่เมื่อกี้ที่ตอนแกะ ก็เอาออกไม่หมดอ่ะ ไม่เป็นไร ใส่ไปก่อน แล้วก็ใส่วัสดุปลูกคลุมไปเลยต้นนี้เดี๋ยวเรารอดูว่าเวลาเขาแตกออกมานะ เขาจะแบบประมาณไหนนะ เดี๋ยววันที่เขาเขาแตกยอดหรือว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมานำมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยแค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการปลูกต้นไม้ที่เราสั่งมาแล้วก็เราต้องการจะเอาลงกระถางนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็นี่ดูดีทิชชู่ติดแน่นเลย ความที่แบบไม่ได้ดูอ่ะสองอาทิตย์อ่ะ เขายังอยู่ได้เลยเห็นปะขนาดแบบว่าเราเราปล่อยปละละเลยเขาไป ก็เดี๋ยวเราดูกระถางนี้นะคะ น้องจะเป็นใบออกมาสวยงามลายมีลวดลายความด่างความดวงให้เราหรือเปล่านะคะสำหรับ ฟิโลเดนดรอนไทยซันไลท์สั่งที่สั่งออนไลน์มานะคะ สรุปหนึ่งต้นมะนาวได้สองกระถางแน่เป็นความแบบว่านี่แหละ ทำไปเรื่อย หาทำไปเรื่อย ก็เดี๋ยวรอดูว่าต้นนี้ แตกยอดออกมาจะเป็นประมาณไหนนะคะ แต่ถึงเขาจะเป็นสีทองมาให้อย่างเดียวก็ถือว่าโอเค มะนาวก็ได้ต้นไม้เพิ่มมาอีกกระถางหนึ่ง แต่ถ้าต้นนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีความเป็น เนี่ยค่ะ ด่างสีเขียวให้เรามากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวรอลมรอชมรอลุ้นกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ คลิปหน้ามะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูมารู้จักต้นอะไร แล้วก็มาขยายพันธุ์ต้นอะไรนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มะนาขอบคุณมากเลยนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกัน เราจะเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับช่องนี้นะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ